สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ข้อยสิพาเจ้ามาเข้าป่า จอบเบิ่งเห็ดอีกว่าสิมีเห็ดให้ข่อยบ่เด้อแต่พูดถึงว่าข่อยสิย่างเข้าป่าแต่ข่อยมาเห็นผลไม้ชนิดนี้ เขาเอิ้นลูกอีหยังบุนี่เด้อพี่น้องนี่นี่ นี่ ว่าสิเก็บกินอยู่นี่จ้ะลูกบลูเบอร์รี่บ่คืออีหยังพี่น้อง มันก็สิชิมรสชาติมันเป็นจั่งใดบุนี่ เป็นหยังถึงว่าลูกอีหยังลูกอีหยังบ่เด้อพี่น้องเพราะว่าข่อยบ่ฮู้เด้อข่อยเพิ่งมาอยู่ เมืองนอกบ่ได้ดนบ่ฮู้มันมันมันคืออีมันคืออีหยังชนิดนี้มันเป็นจั่งใดเขาเพิ่นได้ฮู้คักเด้อพี่น้องเด้อ อืม แซ่บพี่น้อง แซ่บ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  หลายคักพี่น้อง เข้าป่าก็มีแต่ของป่าผลไม้ป่า นายนี่สิกินอีหยังก็ต้องระวัง มันก็คือกันหมด กินอีหยังแต่ละครั้งก็ต้องถามเพิ่นก่อน ถามพี่เพิ่นก่อนเพิ่นเพิ่นฮู้จักผลไม้นั่นผลไม้นี่ อืมคักหลายพี่น้องแซ่บ นี่พี่น้องได้แล้วนี่ กินเบิ่ง ดูดู แซ่บบ่ล่ะพี่น้องแซ่บปือ เปรี้ยว กระหายน้ำได้พี่น้อง เยอะมากเลยนะ เดี๋ยวค่อยจะถ่ายให้เจ้าดูพี่น้อง มันมาเลยพี่น้องนี่ปลานี่ หลายคักนี่ ดูพุ่นพุ่นพุ่น พุ่นพี่น้องเอ้ยพุ่น มันก็ต้นมันเลยพี่น้องนี่เนี่ย อันนี้ก็บ่ค่อยรกปานใดตอนนี้ แม่นมันเลยพี่น้องนี่ นี่ก็แม่นคือกันพี่น้องนี่ เพราะว่านี่ดก นี่นี่นี่ ฉันหิวนงหิวน้ำบ่มีน้ำบ่ได้พกพาน้ำนี่กับพี่น้องเอ้ยแกก็หายได้เด้อพี่น้องเด้อ หิวน้ำแกก็หายได้พี่น้อง กินได้เลยเนี่ย มาจอบเบิ่งเห็ดแต่บ่เห็นได้เห็นหน้าเห็ดอยู่ ย่างเข้าป่าเขาได้ได้เพราะว่าเห็นผลไม้ก่อน ได้จอบเก็บกินก่อน โอ้ยพี่น้องเอ้ยแซ่บหลายนี่ พออิ่มมือซื้อดอกพี่น้อง อืมอืมหลายครับ กำลังสุกเลยพี่น้องผลไม้ป่า บุรีป่า ย่างหลาย สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ข่อยมา จอบเบิ่งเฮ็ดอีกรอบนึงแต่ว่าคนละป่าแล้วค่ะอันนี้มันก็ไกลเติบอยู่ เออ เขาไม่เห็นเห็ดเหลืองอยู่กลุ่มนึงโอ้ยเพิ่นเพิ่นเอิ้นว่าเพิ่นพาเอิ้นว่าเห็ดมันปูเนาะนี่แม่โอ้ยเพิ่นแม่เอ้ยดอกตะปูตะปิอยู่พุ่นน่ะ ข่อยละคันแขวมันใส่อยู่นี่มันดอกไงคูลูคูลีอยู่พุ่นน่ะแต่พูดถึงเอาข่อยสิเก็บบ่บูมื้อนี้ก็ได้ มันคือมาคักมาแน่แท้โอ้ยบ่พี่น้องพี่น้องพุ่นน่ะเหลือเอออยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ยข่อยพาเจ๋อเบิ่งไกลๆทั้งพุ่นเด้อ นี่นี่นี่ดอกตะปูตะปิอยู่พี่น้อง นี่นะ เบิ่งนั่นน่ะโอ้ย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 ข่อยสิอดใจได้บ่นี่น่ะ มันคือมาคักแต่ละพี่น้องพุ่น เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอา เอ้ยเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องจับตาเบิ่งคักพี่น้องอย่ากระพริบตาเด้อจับตาเบิ่งคักเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่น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  นี่ ป๊าดข่อยสิได้มาจอบเบิ่งอยู่เนี่ย หมู่สิได้มาบ่เพราะว่าต้องอาศัยรถเพิ่นมาเด้อพี่น้องพุ่น ปูตุปูติปิอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งพุ่น แม่เบิ่งคักๆกันนะพี่น้องเอ้ยอย่ากระพริบตานะคะ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา เห็ดมันปู กลุ่มขากลุ่มแน่กลุ่มใหญ่กระดอกกระเดียพี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกว่าสิไปแล้วพี่น้องเอ้ย อย่างบ่ทันเพิ่นมื้อเช้าฟ้าวหลายพี่น้องอย่างบ่ทันเพิ่น ทั้ง ข้าวก็บ่ได้กินน้ำก็บ่ได้กินฟ้าวหลาย เป็นลมอยู่นี่กลับไปกินข้าวก่อน เพิ่นก็จะได้ฝากไปกินข้าวกินน้ำเพิ่นก็หิวข้าวคือกันเพิ่นว่า อือหือคักมาเนี่ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเบิ่งเอา เหลืองเออเหืออยู่พุ่นน่ะ กลุ่มบักไง พี่เอ้ยพี่น้องเอ้ยข่อยย่างมาบ่ย่างดนบ่ย่างไก่ข่อยเห็นดอกเห็นบักง่ายนึงบ่เห็นอีหยังบุญนี่ มึงดูเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาเด้อ
ยายคนที่แกกินแกบอกว่าเห็ดนมวัว แกพากินอ่ะแกบอกว่าเห็ดนมวัว เออแต่เราก็ ยังไม่เคยกินหรอกแต่เดี๋ยวจะลองเอาไป พิสูจน์ดู แกกินมาทุกปี ปีนี้ ปีที่แล้วมาช้ามันเน่าก่อน ดูสิคะเนี่ย ใหญ่คักใหญ่แน่นอน
ป๊าดพี่น้องเอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้องพอเห็นแล้วข่อยอ่อนซ้อนน้ำแม่ ทอดเพิ่นมา เพิ่นเฮ็ดหันเฮ็ดมันปูเพิ่นก็ได้เด้อพี่น้อง อ้าว หนามหนามอีหยังเกาะมันต่ำ ไอ้ลูกหม่อนๆใช่ไหม
โอ้ยมีดมันเล็กไป
ลูกดำๆอ่ะ เนี่ย
อืม
เข้าป่าระวังหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ยมันอันตรายเนี่ย
ลูกไอ้ลูกบอลป่า
ลูกหม่อนป่าแกว่าอย่างเงี้ยมีเยอะเลยเต็มป่าเนี่ย
เอ้า
ก็พยายามใส่กางเกงหรือว่าอะไรควบคุมโอ้ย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 
โอ้ยเห็ดกูหัก
โอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันดอกไงหลายหาพอท่านเฮียซ้ำ
รับไม่ไหวมัน
รับไม่ไหวมันดอกเบลอเบเตอเลยพี่น้องรับไม่ไหวเลยเห็ดดอกอะไรเนี่ย ก็ไม่เคยกินหรอกนะเดี๋ยวจะลองกินกับแกดูว่ามันเห็ดอะไรเนี่ยนี่
พี่เขาคนที่เคยเคยกินอ่ะ
พี่น้อง
เขามาเขาคงเสียดายแน่เลยว่ามีคนมา
เห็ดมันปูเพิ่นก็ได้ไปย่างหลายแต่ดอกไงพี่น้องให้เบิ่งเอาเด้อนี่ ดอกบักไงเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
แกต้องเสียดายแน่ๆเลยว่ามีคนมาตัดเอาเห็ดแก
เออ นี่ก็เห็ดผึ้งเลือดเริ่มออกแล้วพี่น้องดอกตุปุติปิ
ไปเนี่ยเอา หน้าใหญ่กว่าหน้าคน
ถ่ายรูปก่อนเด้ น้องเอ้ยสี่ดอกก็เต็มหม้อปักไงหม้อเบยหยังบ่จังสิพ่อพี่น้องพุ่นน่ะ บักเอฟ เขาจะแซ่บแล้วพี่น้องเนาะสดดังก็จะดังกรอบกรอบกรอบเด้
มันมันคล้ายๆเห็ดกระด้างบ้านเฮาเด้เนี่ย
ว้าย เพิ่นว่ามันคล้ายๆเห็ดกระด้างพุ่นว่ะ เห็ดขอนเห็ดกระด้างอ่ะอืมอืม
เห็ดขอนเห็ดกระด้างเห็ดขอน
โอ้ยงัดลงน้ำเงาใหม่กันพี่น้องเอ้ยเงาหญ้ากัน โอ้ยหามันมีนี่นี่ นี่เห็นไหมล่ะพี่น้อง โอ้ยไงพี่น้องไงไงไง ดอก ดอกนึง ไงพี่น้องไง โอ้ยใส่เนาะ โอ้มีบ่เนี่ยเงานี่ เดี๋ยวหาเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย โอ้ยนี่ในนอนเก่าตัวพี่น้องอู้ ใส่ละล้นจ่อย เงานึงเงานึงมัน นี่บ่ละเงานี่ เอานี่ดีๆดอกเป็นไงพี่น้องเด้อ เคลียร์ก่อน อืม เอาหยาวก่อน ลงดูพี่น้องมันบ่เกิดเนี่ย อ้าจะมา ไงพี่น้อง โอ้ย อันนี้เด้ ไงอยู่เด้นี่ โอ้ยหน่อยก็มาออกยากยากแต่บาทนี่ บาทสองดอกพี่น้อง สองดอกบักไงพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วทีนี้เขาก็สีเป็นฝรั่งเขาก็สิพัด พัดเนยเนาะ ได้เห็ดผึ่งเลือดมาดอกหนึ่ง กำลังออก จักก็หลงปลาหลงโขกบ่จักเห็ดดอกผึ่งก็ได้เห็ดผึ่งดอกก็ได้ เฮ้ยดอกหนึ่งสองดอกลืมไปอันนี้มันก็กำลัง คือกันนี่เนี่ย ทั้งสั้นเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามมากดไลค์กดแชร์ให้ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ